อ่ะ รองทรงกลางเหมือนเดิม เกณฑ์อยู่ที่ กึ่งกลางใบหูถูกไหมคะ เกณฑ์เราก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็ตั้งเกณฑ์กันก่อนเลย หกมาห้ามาสี่นะคะ เห็นไหม กดก่อน แนบเลยนะ เห็นไหม หกมาห้ามาสี่ อ่ะ เห็นไหม เราเอาสันหวีเนี่ยแนบกับหนังศีรษะลูกค้าเลยเพื่อเป็นตัวยึดตัวประคอง อ่ะ เห็นไหม เอาปลายให้เท่ากับเกณฑ์ข้างบน เห็นไหมคะ ปึ๊บ อ่ะ ตรงไหนเกิน เอาออก เห็นไหม แนบละ สามเหลี่ยมไหม อ่ะ เราก็เชื่อมมาเก็บ เก็บให้สะอาด เห็นไหมคะ หกมาห้ามาสี่แล้ว ต่อไป สี่มาหาสาม ถูกไหมคะ เชื่อมขึ้นมา ตั้งเลย เพราะว่าตีนผมเรามันเฉียงถูกไหม เราก็ต้องเฉียงตามเขาค่ะ สี่สิบห้าองศา งัดมันขึ้นมา เห็นไหม กดลงไป แนบลงมาเลย อ่า เห็นไหม สามมาสองมาหนึ่ง เราไม่โค้งตามศีรษะลูกค้า ถูกไหมคะ อ่ะ กดลงมา เห็นไหม แนบไปเลยตรงๆ ช้าๆ แค่นี้เอง นี่เป็นรูปร่างแล้ว เสร็จแล้ว มันเป็นสี่เหลี่ยม เราก็มาเก็บให้เขาโค้งมนเป็นตัวยู สี่สิบห้าองศาเหมือนเดิม เห็นไหม อืม เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บขอบ ตรงนี้ ใช้มุมแบตเตอเลี่ยนนะคะ ค่อยๆ เก็บขึ้นมา มุมแบตเตอเลี่ยนค่อยๆ เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาเลย ตรงไหนที่เป็นพื้นที่กว้าง เราสามารถเอาแบตเตอเลี่ยนน่ะ หน้าเต็มเนี่ยจิกลงไปได้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังเห็นตีนผมไหม อ่า แล้วก็เก็บลงไปได้เลย อืม แค่นั้นเอง แล้วเราก็เอากรรไกรฟันปลามาเก็บ
ไม่ให้มีเหลี่ยม
ใช่ ไม่ให้มีเหลี่ยม แค่นั้นเอง เหมือนกันวิธีการตัดเป็นรูปร่างสามเหลี่ยม สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน หมดเลย รองทรงต่ำ รองทรงกลาง รองทรงสูง แต่ต่างกันแค่ระดับความทุยข้างหลังนั่นเอง พอความทุยข้างหลังเรามันสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นด้านข้างเราก็ต้องสูงขึ้นมาด้วย เพื่อที่ว่าเขาจะได้โค้งเป็นตัว ยู ถูกไหม แต่ถ้าข้างหลังเราเนี่ยสูงขึ้นมาแต่ข้างหน้ามันยังต่ำอยู่ มันก็จะกลายเป็นเห็ดเลย อ่า จินตนาการตามนะ ถูกไหม พูดถูกนะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มให้เขาสูงขึ้นมาเพื่อที่ว่าให้เขารองรับ ให้เข้าทรงแค่นั้นเอง อ่ะ ไม่เป็นเลย เรื่องนี้ ไม่เลย ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลย ปุ๊บเราจะใช้น้ำมันก็คือเส้นอย่างนั้นเราจะพักไว้
ข้างหน้าด้วยเหรอคะ
อืม
ข้างหน้าก็ต้อง
เห็นไหม มันจะโกงเลย
มันจะกลม
อืม
แล้วข้างหน้าต้องตัดไหมคะ
ข้างหน้าเหรอ
ตัดเหมือนกัน
อืมมันกลางนิดเดียว ทีนี้เห็นไหมมันเป็นช่างๆอยู่เห็นไหม
ใช่
นี่โฆษณาเราต้องใช้ไกล เอา
แล้วก็ค่อยๆลงมาเรื่อย
น่าจะหายแล้ว อ่ะหายแล้ว
ๆไวมากเลย
เห็นไหมหายแล้วไม่มีแล้ว
แล้วข้างหน้าปล่อยเลยเหรอ
อืมอย่างนี้เลย
ข้างหน้าก็ปล่อยนะ
ข้างหน้าก็ปล่อยอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เชื่อมตัวนี้เดียว ปล่อยหยอกเกาะเผยเกาะ ไม่อย่างนั้นซากคือแก้
ต่อก็คือต้องเชื่อมทำไมไม่ให้มัน เห็นไหม
อืม
โอเคนะ พอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องตีโจทย์ให้ได้ว่า หนูจะทำเป็นงานแฟชั่นหรือว่างานมาตรฐาน มาตรฐานหมายถึงนะ โอเคนะพอหนูเชื่อมต่อแล้วหนูก็ต้องทำไม ซอยนะเพราะเส้นนี้เป็นงาน งานซอยอย่าให้แข็ง เนี่ย
ค่ะ
เหลามันให้แหลม
อืม
แม้กระทั่งเส้นนี้ลองดูนะ ใช้กรรไกรเนี่ยลูดเข้าไป แล้วก็ลูดออกมา เพื่อให้ดูและสีสร้างความกลมกลืนระหว่างไอ้ที่มีที่อ่อนกว่ากับเข้ม
ค่ะ
ตรงไหนที่เข้มหมายถึงดำกว่าหมายถึงหนากว่า เข้าใจนะ เพื่อลดให้กลมกลืนกัน สร้างความกลมกลืน ไม่งั้นเราจะตัดอย่างเดียว แต่เราลืมเรื่องของความกลมกลืน
ค่ะ
อ่า ภาษาช่างเรียกว่านุ่ม นุ่มคือกลมกลืนนั่นเอง มันดูไม่นุ่ม เข้าใจนะ อ่า เราจะพูดกันอย่างนี้ ทั้งหมดเลย พอเข้าใจนะคะ ให้มันดูนุ่มๆอย่างนี้ ตรงไหนเข้มกว่าหนูรูดออก สรุปแล้วคือการระบายสีนั่นแหละ โอเคนะ ถ้าพวกช่างผ้าช่างสีเขาจะเหมือนกับเพ้นสีหนักเบา แต่อันนี้ของเราคือการใช้กรรไกร เออ โอเคค่ะ